อู้วันนี้เราได้ตัวใหม่มา2ตัวนะ โทริกับ ยูมิกับยัมมี่นะ ไอตัวนี้คือยัมมี่นะ อุ้ยหน้ามันเหมือนกาฟิล นิดนึง เหมือนนิดนึงอ่ะ <laughs> ไปวันนี้เราจะเล่นโทริกันดีกว่า ไป ไปเลยๆ เริ่มก็ตีพวกมินเนี่ยนให้แหลกก่อน มาออกมาก็ตาย ออกมาก็ตาย ออกมาก็ตาย ออกมาทำไม กลับเข้าไป <laughs> มันยังไม่ได้ออกมาเลย เอ้ย ทำไมมันตีไม่ตายวะ เอ้า เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร อันนี้มันคือกล่องอะไรเนี่ย โอเค มันคือกล่องอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้เราเข้าไปหลายรอบแล้ว เราเก็บมาหลายรอบแล้ว <laughs> อุ้ย ฝั่งนั้นคือเข้าไป6แล้ว ตอนนี้น่าจะชนะง่ายๆเลยนะเนี่ย มาเพื่อนคนละเลนเลย บุกเลยไหมเพื่อน บุก <laughs> มินเนี่ยนมันยังไม่เกิดอ่ะ บุกซะเลย ไหนวะ ศัตรูอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย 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 มันจะไปเก็บ มันจะไปเก็บ ไปไหน ลุยเลยละกัน อุ้ย โดนสตัน อุ้ย เก็บให้หมด เก็บให้เรียบ เรียบร้อย เข้าไปเลย เข้าไปเลย เฮ้ย มันเกิด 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 ปล่อย ปล่อย ไปตายอีกรอบ เรียบร้อย โหย อีก6ตัว อีก6ตัวก็ไม่อันนี้ ไม่ตาย บุกต่อ บุกต่อ <laughs> กำลัง เฮ้ย เดี๋ยว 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 จัดการพวกนี้ก่อน จัดการพวกนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเข้าไป เฮ้ย มีตัวบุก มีตัวบุก มีตัวบุกมา เพื่อน เห็นเปล่า โอเคมากเพื่อน เยี่ยมเลย ตายแล้วใช่ไหม มาทำไม เจ้ากบน้อย บุกเลย บุก บุก อุ้ย อุ้ย ไอตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้มันใหญ่ เรามาอยู่ตรงนี้ด้วย ใบตายซะ ไอพวก ช้างแมงมอด <laughs> ไปบุก บุก บุก <laughs> โอ้ย มันมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนเราก็จัดการ ในเรามาจัดการตรงนี้กันดีกว่า ฆ่ามันให้เรียบ ไปตาย ไปตาย อุ้ย ไปตาย เอ๊ะ จะหนีไปไหน เราโดนสตัน มันไปไหนแล้ว มันตายแล้วเหรอ เรียบร้อย เย่ เย่ ครั้งนี้เราชนะ <laughs> บาย เราไม่ได้ MVP นะ